สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่หรรษานะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ ที่อู่ช่วงเช้าๆนะคะ จะพามาดูรถดั้มคันนี้นะคะ สีเขียวมะนาวคันนี้เป็นหัวเมกาซีรีส์500นะคะ เป็นหัวแคป เครื่องคู่ตัวของคันนี้ก็คือเครื่อง Jo7e นะคะ210เทอร์โบค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ เอกสารก็ออกเรียบร้อยพร้อมที่จะไปโอนได้เลยนะคะ ที่จังหวัดลูกค้า วันนี้ก็มาอัปเดตรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบไปถึงมือลูกค้านะคะ จะเดินทางไปอยู่เป็นลูกหลาน ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกคันหนึ่งนะคะ ทางอู่หรรษาก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ รถดำสวยๆไว้อีกสักคันหนึ่งนะคะ วันนี้จะรีวิวรอบๆคันของคันนี้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนพี่ๆจะเดินทางมารับนะคะ ก็เป็นหัวเมกาหัวแคบนะคะ เครื่อง Jo7e คัสซีโนค่ะ เครื่องตัวนี้หัวตัวนี้นะคะ ตอนนี้ ของขาดตลาดนะคะ ยังไม่มีรถเข้ามาที่อู่นะคะ ตอนนี้ทางอู่ยังไม่มีว่างสักคันนะคะสำหรับเครื่อง Jo7e นะคะ เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ คันนี้ทางอู่ทำเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ติดฟิล์มสีดำแบบนี้นะคะ กระทะชุบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวไปดู คอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็หุ้มเบาะทำความสะอาดภายในหัวเก๋งให้ ใหม่หมดทั้งคันนะคะ เบาะหนังก็เป็นลายนี้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีที่นอนด้วยค่ะข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นใส่เป็นกระทะชุบโครเมียมนะคะ ยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ กระทะชุบโครเมียมนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ แบตใหม่นะคะทำที่ล็อกเรียบร้อยนะคะ ดึงโซ่ระหว่างบังฝุ่นหลังล้อให้ด้วยนะคะ ที่กันราวกันถังน้ำมันนะคะ ใส่ให้ทั้งสองข้างนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ เอกสารคันนี้ก็ออกพร้อมโอนได้เลยนะคะ ลูกค้ามารับนะคะ ก็ได้เอกสารไปพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ ความยาวนะคะ ความยาวของกระบะคันนี้อยู่ที่3.50 เมตรนะคะ รวมฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายทางอู่ทำเป็นทรงนี้นะคะ ก็สวยงามลงตัวนะคะ ทางอู่ก็เช็คทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ รอพี่ๆจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็กำลังเดินทางมานะคะ ยังไม่ถึงอู่นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่มาใช้บริการรถจากทางอู่หรรษาของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้พี่ๆนะคะ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พี่ๆนะคะ ประสบแต่ผลสำเร็จนะคะ ทุกประการนะคะ ระบบท่อนะคะ ทางอู่เดินเป็นท่อ S เลดออกตรงกลางนะคะ ถังลมก็เป็นทิฟฟี่นะคะ ระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ ตัวนี้นวมพวงมาลัยนะคะ สีชมพูหวานแหววมากเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ได้ยกเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ช่างก็ทำงานนะคะ ก็ ไม่อยากไปรบกวนนะคะ ให้ช่างทำงานไปนะคะ ก็เป็นเครื่อง Jo7e ค่ะ เป็นเครื่อง 5 สูบนะคะ210เทอร์โบค่ะ เป็นเครื่อง 5 สูบสำหรับคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ เดี๋ยวมาชมข้างหน้าอีกครั้งนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยากได้รถดำไปไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รุ่นไหนนะคะ ก็ทักมาคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ ที่อู่ของเรานะคะ ตามเบอร์โทรนะคะ สติกเกอร์อู่เลยนะคะ ติดต่อมาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ อู่หรรษานะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้ที่อู่เลยนะคะ ก็มีหลายรุ่นนะคะ รุ่นนี้ก็กำลังทยอยมานะคะ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมีเข้ามานะคะ เป็นเครื่อง Jo7e นะคะ หัวแคปนะคะ ตัวนี้หัวเดี่ยวก็มีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาได้ทางอู่ของเรานะคะ มีให้เลือกชมนะคะ หลายรุ่นหลายยี่ห้อ แวะมาทักทายกันได้โดยตรงที่อู่เลยก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางอู่ก็เอารุ่นนี้มาฝากนะคะ เป็นมีโน่นะคะฮีโน่เมกาซีรีส์500 เครื่องคู่ตัวที่มากับรถก็คือเครื่อง Jo7e 210 Turbo คัสซีนอกนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ ทางอู่จัดให้นะคะ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สวยสดสะอาดแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอารถสวยๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะคะ